เส้นทางยาวไกลในสังสารวัฏ เป็นเส้นทางที่จะต้องสั่งสม บุญบารมีให้มากๆเพราะบุญกุศลเป็นพลังชีวิต ที่เราจะมองข้ามไม่ได้ หรือมัวประมาทคิดว่า จะสร้างบุญเมื่อไหร่ก็ได้ หรือไม่ทำก็ได้ เพราะกว่าที่เราจะไปถึงเป้าหมาย ที่แท้จริงของชีวิต คือขจัดอาสวะกิเลส ให้หมดสิ้นไปได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะไม่ใช่เรื่องพอดีพอร้าย หากเรายังเป็นผู้ที่ประมาทอยู่ ไม่เร่งสั่งสมบุญ และทำความเพียร ในการทำใจหยุดนิ่งควบคู่กันไป เส้นทางนี้ก็จะยิ่งยาวไกลออกไปอีก ดังนั้น การสั่งสมบุญควบคู่ไปกับการหมั่น ฝึกฝนอบรมใจให้หยุดนิ่ง จึงเป็นภารกิจหลัก ที่เราต้องหมั่นทำเป็นประจำสม่ำเสมอกันนะจ๊ะ พระนางจันทาเทวี ได้กล่าวคำอธิษฐานเอาไว้ว่า ข้าพเจ้า รักษาศีลด้วยความบริสุทธิ์บริบูรณ์ ไม่มีด่างพร้อยเลยแม้แต่น้อย ตลอดวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ในสัจจวาจานี้ ขอบุตรจงบังเกิดกับข้าพเจ้าด้วยเถิด ตามปกติ การที่สามีภรรยา จะกำเนิดบุตรหรือธิดา จะมาเป็นอภิชาตบุตร เพื่อเชิดชูวงศ์ตระกูลให้สูงขึ้นนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะจ๊ะ เพราะบุญกรรมระหว่างพ่อแม่และลูก ต้องใกล้เคียงกัน บางครั้งพ่อแม่มีบุญมาก แต่ผู้มีบุญมากที่สมควรจะได้มาเกิดก็ยังไม่มี พ่อแม่จึงไม่สามารถมีบุตรได้ ตั้งแต่สมัยโบราณ เรามักได้ยิน หรือได้เห็นสตรีที่อยากมีลูก ไปทำพิธีบวงสรวงบ้าง อ้อนวอนขอกับเทพเจ้าบ้าง เซ่นไหว้ผีสางเทวดา ในวิธีการต่างๆบ้าง แต่สำหรับผู้มีปัญญาทั้งหลาย หากปรารถนาบุตร ท่านจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ และอ้อนวอนต่อเทวดา โดยยึดหลักคือ อ้างถึงบุญที่ตน ได้ทำไว้ดีแล้ว เช่นได้ทานรักษาศีล และเจริญภาวนา อ้างเอาความบริสุทธิ์กายวาจาใจของตน ที่ได้ประพฤติมาได้ดี ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำความดีอะไรเลย เอาแต่อ้อนวอนอย่างเดียว อย่างนั้นก็ไม่สำเร็จ แต่ถึงแม้สำเร็จมีลูกมาเกิด ก็อาจจะเป็นแบบอวชาตบุตร คือเกิดมาสร้างความเดือดร้อนให้พ่อแม่ แต่ถ้าจะให้ได้อภิชาตบุตร ก็ต้องรู้หลักวิชา ดังตัวอย่างของพระนางจันทาเทวี ผู้เป็นพระอัครมเหสี ของพระเจ้ากาสิกราช ทรงฉลาดในการอธิษฐาน เพื่อได้อภิชาตบุตรมาเกิด เรามาติดตามรับฟังเรื่องราวกันเลยนะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อ ได้เล่าถึงตอนที่พระเจ้ากาสิกราช ผู้ครองเมืองพาราณสี ทรงปกครองด้วยทศพิธราชธรรม แม้จะมีพระสนมจำนวนมาก ถึง 16,000 นาง แต่ก็ยังไม่มีใครเลย ที่กำเนิดรัชทายาทแก่พระองค์ แม้แต่พระนางจันทาเทวี ผู้เป็นพระอัครมเหสี ก็ยังไม่อาจ ให้การประสูติพระราชโอรส หรือพระราชธิดาเพื่อพระองค์ได้เลย ตอนพระองค์ทรงปริวิตกถึงเรื่องนี้ ขณะเดียวกัน ก็ได้มีกลุ่มชาวเมือง มาชุมนุมอยู่ที่พระลานหลวง ทรงสงสัยว่า ชาวเมืองมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไร ถึงได้พากันมาชุมนุม นับว่าเป็นราชประเพณีการปกครองที่อบอุ่น ซึ่งเมื่อชาวประชา เกิดความทุกข์ร้อนอันใด ก็จะมาชุมนุมกันร้องเรียนต่อพระราชาโดยตรง วันนั้น พระราชาได้เสด็จออกไปตรัสถาม ถึงสาเหตุที่มาชุมนุมกัน ชาวเมืองพากันกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลาย ต่างมีความทุกข์ร้อน เห็นพระองค์ยังไม่ทรงมีพระราชโอรสเลยพระเจ้าค่ะ พระราชาถามว่า เพราะเหตุอันใดพวกเจ้าถึงต้องทุกข์ร้อนแทนเราได้เล่า ขอเดชะ พวกข้าพระองค์เกรงว่า ต่อไปภายภาคหน้า หากไม่มีองค์รัชทายาทมาเสวยราชสมบัติสืบต่อไปแล้ว บ้านเมืองก็จะระส่ำระสาย เพราะปราศจากพระเจ้าแผ่นดิน ผู้เป็นมิ่งขวัญเช่นเดียวกันกับพระองค์ เพราะฉะนั้นพวกข้าพระองค์จึงมาประชุมกัน ขอให้พระองค์จงทรงพระกรุณา ตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาพระราชโอรสได้เถิดพระเจ้าค่ะ ครั้นพระราชาทรงสดับ คำกราบทูลของชาวเมือง ด้วยความปรารถนาดีแล้ว ท้าวเธอทรงนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แววพระเนตรอ่อนลง ได้ทรงเป็นปมด้อยอยู่ในใจว่า แม้ครองราชย์มานานแล้ว แต่ก็ยังไม่มีโอรสหรือธิดาแม้เพียงพระองค์เดียว ทรงนึกถึงความจริงในข้อนี้แล้ว พระพักตร์ก็หมองเศร้าลงทันที จึงรับสั่งด้วยพระสุรเสียงแผ่วเบาว่า เรื่องนั้นขอให้เป็นหน้าที่ของเรา ท่านทั้งหลายจะได้เป็นห่วงเลย จงพากลับไปทำมาหากินตามปกติเถิด อีกไม่นานท่านก็จะได้ฟังข่าวดี เมื่อตรัสดังนี้แล้วพระองค์ก็รีบเสด็จกลับคืนสู่เขตพระราชฐาน ในช่วงสายของวันนั้น พระราชาทรงรับสั่งให้เรียกหา พระสนมนารีทั้งหมด ให้มาพร้อมกันที่พระตำหนัก รับสั่งว่า บัดนี้ ถึงเวลาที่พวกเจ้าจะมีพระโอรสได้แล้ว พวกเจ้าจงตั้งความปรารถนา ไปกำเนิดพระโอรสให้กับเราได้เถิด และมีพระบัญชารับสั่ง ให้พราหมณาจารย์ทั้งหลายเข้าเฝ้า รับสั่งให้จัดพิธีบวงสรวงเทพยดาฟ้าดิน เพื่อขอพระราชโอรสผู้สืบสันตติวงศ์ พระสนมนารีและพราหมณ์เหล่านั้น เมื่อรับพระราชโองการแล้ว ต่างก็รีบไปทำพิธีบวงสรวง อ้อนวอนต่อเทวดาที่ตนนับถือ บ้างก็ทำพิธีบนบาน ต่อพระจันทร์และพระอาทิตย์ เพื่อขอพระโอรส แต่แม้จะล่วงไปหลายเดือนแล้ว พระสนมเหล่านั้นก็ยังไม่อาจทำความปรารถนาให้สำเร็จได้ ฝ่ายพระนางจันทาเทวี อัครมเหสีของพระเจ้ากาสิกราช ทรงเป็นสตรีผู้เพียบพร้อมด้วยศีล และงดงามด้วยกิริยามารยาท เมื่อทราบถึงพระราชประสงค์ จึงเกิดอุตสาหะอย่างแรงกล้า ในการที่จะทำให้พระองค์สมพระราชหฤทัย จึงดำริว่า เว้นบุญเสียแล้ว สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งในยามนี้ไม่มีเลย ครั้นถึงวันอุโบสถขึ้น15 ค่ำ พระนางจึงสงสนานพระกายแต่เช้า ทรงนุ่งห่มผ้าขาวบริสุทธิ์ สมาทานอุโบสถศีลตลอดทั้งวัน แต่ถึงเวลาค่ำ จึงบรรทมบนพระแท่น ระลึกถึงศีลของพระองค์ตลอดทั้งคืน จวบจนรุ่งสางของวันใหม่ เมื่อทรงระลึกถึงศีลของพระองค์ ด้วยความปีติสมนัส ก็ทรงตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า รักษาศีลด้วยความบริสุทธิ์บริบูรณ์ ไม่มีด่างพร้อยเลยแม้แต่น้อย ตลอดวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ในสัจจวาจานี้ ขอบุตรจงบังเกิดกับข้าพเจ้าด้วยเถิด แต่ในภาพแห่งศีลบารมี ที่พระนางจันทาเทวีทรงบำเพ็ญดีแล้ว กอบกับแรงสัจจะอธิษฐาน ทำให้บรรดุกำพลศิลาอาสน์ ของท้าวสักกะเทวราช ผู้ปกครองภพดาวดึงส์ เกิดอาการแข็งกระด้าง เป็นเหตุให้ท้าวเธอร้อนรุ่มพระหฤทัย จะไม่อาจทนนิ่งเสวยทิพยสมบัติเป็นปกติสุขได้ จึงทรงสอดส่องทิพยเนตร ตรวจดูมนุษยโลก ก็ทรงเห็นเหตุชัดเจนว่า พระนางจันทาเทวี ทรงปรารถนาพระโอรส จึงทรงกำหนดในพระหฤทัยว่า เราจะให้พระโอรสแก่พระนาง ทรงพิจารณาดูว่า เทพบุตรองค์ไหนหนอ จะมีบุญญาธิการมาก พอที่จะเป็นพระโอรสของพระนางได้ ก็ทรงเห็นว่า มีเทพบุตรอยู่องค์หนึ่ง ได้เสวยทิพยสมบัติ อยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ไม่นาน ซึ่งบัดนี้ใกล้ที่จะจุติขึ้นไปเกิดในสวรรค์ ชั้นที่สูงขึ้นไป ท้าวสักกะเทวราช ทรงใคร่ครวญดูแล้ว ก็ตกลงพระทัยที่จะเชื้อเชิญเทพบุตร ผมมากด้วยบุญญาธิการ มาถือปฏิสนธิในครรภ์ของพระนางจันทาเทวี จึงเสด็จออกจากเวชยันต์ปราสาท ด้วยราชรถอันตรการตา ไม่ช้าก็รู้ถึงทิพยวิมาน ของเทพบุตรองค์นั้น ซึ่งมีรัศมีกายสว่าง เรืองรองต่างจากเทพบุตรองค์อื่น ขณะเทพบุตรนั้น กำลังเสวยทิพยสมบัติอันโอฬาร อย่างสุขสำราญภายในวิมาน ท้าวสักกะเสด็จเข้าไปประทับยืนใกล้เทพบุตรองค์นั้น แล้วก็ตรัสเชื้อเชิญว่า ข้าแต่ท่านผู้เปี่ยมด้วยบุญญาธิการ ขอท่านจงไปบังเกิด ในครรภ์ของพระนางจันทาเทวี อัครมเหสีของพระเจ้ากาสิกราชในเมืองพาราณสีเถิด พระบัดนี้เป็นโอกาสอันดี ที่ท่านจะได้บำเพ็ญบารมีให้บริบูรณ์ เพื่อประโยชน์สุขแก่ชาวโลกสืบไป เทพบุตรโพธิสัตว์ ได้สดับคำเชื้อเชิญของท้าวสักกะเทวราชแล้ว ก็เกิดความปีติยินดี พระเทพบุตรโพธิสัตว์เอง ก็มีความปรารถนา อยากจะสร้างบารมีให้เต็มเปี่ยม ในเร็ววันอยู่แล้ว จึงทูลตอบตกลงทันที สมการลงมาสร้างบารมีในโลกมนุษย์ของท่านจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ให้มาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ให้ลูกทุกคน มันสั่งสมบุญบารมี และหาโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมกันให้เต็มที่นะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องมันเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้สุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์